ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม พ้อกับบ่าวนอนนาชาแนลนะครับเนาะ กะ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องตื่น กะตอนนี้บ่าวนอนนากะพอดีแล้วเวียกนะครับเนาะ กะสิฟ้าวขึ้นไปหาพยาบาลเนาะ ไปซอย มื้อนี้กะเป็นมื้อล้างวัดเนาะครับ มื้อล้างวัดรอบบ้าน กะเดี๋ยวบ่าวนอนนากะสิไปซอยฝังหลัก ซอยสังเกตการณ์ ซอยพยาบาลเนาะ กะจั่งใดกะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง จั่งใดกะความจริงก็คือความจริงครับพี่น้อง กะเฮาก็ว่าไปตามนั่นละเนาะ กะไปซอยเพิ่น โอเคครับ ไป ตอนนี้ก็มาฮอดออฟฟิศแล้วครับพี่น้อง มาฮอดออฟฟิศกะ ตอนนี้ก็วัดฮอดพุ้นแล้วนะครับ วัดฮอดพุ้นแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็สิได้ไปซอยเพิ่นเนาะ นี่มันกระโปรง เออ นี่ฮอดแล้ว เขาคือบ่ย่างทางพี้ ย่างยากว่ะ สั่งหน่อยก็มาพี่น้อง ทีมงานเฮา
ฝังเสาพี่น้อง ฝังเสา บอสลงมาเหรอบอส
พี่น้อง พนักงาน คนอันนี้เฮา ก็ตอนนี้ก็กำลังฝังหมุดอยู่นะครับ นะครับ แม่นครับ ก็นี่
เสาที่ขุดได้บ้างเนาะ แกไปเนาะ
แม่น ทีมงาน
น้อย น้อย ทางนี้ฝังบ่ได้เด้ ต้องรอทางพุ่น
รอทางพุ่นเขาแทกมาก่อน
ไปมาทีมงาน ประกาศนำทีมกะบอสครับ บอส บอสทั้งสอง กะเดี๋ยวถ้าเพิ่นวัดทางนั้นมาเนาะครับเนาะ กะเฮาก็สิจั่งฝังหมุด เพราะว่าอันนี้มันเป็นเขตแดนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บอส พอการนำทีมสั่งหน่อย เอานั้นเนาะครับเนาะ เขยใหญ่แห่งสวนนี้ลุย บอส
มันลงจากเสานี่ไป15 เมตร เสาใดเสาพุ่นบ่
หมอเกียรทางบ่
เขตทางจากกลางทางไป
เกียรทางจากกลางไป15 เมตร
15 เมตร มันจะเป็นที่หลวง แต่ว่าของเฮานั่นอยู่หันมัน18
เสาแรก เสาแรกมัน18มันเป็นทางโค้ง
เฮาก็เอาตามเฮาเอาฮอดซื้อกำแพงเฮาไง เพิ่นก็ปักฝังหลักหลวงอยู่หัน
ตรงหม้องนั้นมันโค้งพอดีเลยมันเลย
แม่นจากกลาง
บ่แม่นก็เอาหน่อยสิ
บ่
หึ
บ่แม่น
แม่น
หึ
บ่เหิง พุ่น15หยังน่ะเพิ่นว่าหันเฮา18อยู่หั่น เพิ่นเอาฮอดอันเสา
เก้าเก้ามันก็เก้าประมาณเมตรหนึ่งเลย
กาละเมตรล้านเก้าพ่วง
มัน15มันก็อยู่พุ่นแหละบ่แม่นบ่แม่นพี่เดียวอันนั้นเพิ่นว่าอีหยัง
บ่แม่นอยู่หั่นน่ะมัน 15แต่ว่าเฮามันตก18
บ่แม่นเมตรดอก อยู่พุ่นหรือเปล่าเข้ามาจากพุ่นหรือเปล่า
7 เมตรตัวหันจุ้ย
เออ
7 เมตรตัวนี้รอน่ะ
โอ้สี่เลนแล้วสิ
มัน15น่าสิจากพุ่นบ่
มันก็นอกเสาออกมาล่ะนอกเสาไฟออกมามันที่หลวงหมด
โอ้ ผมก็ได้
ไอ้
พอหันใจบ่ออกจ้ามันร้อน
ฉันบ่ใส่บ่ได้ฉันหันใจบ่ออก
บ่แม่นข่อยเลี้ยงโฮมนี่แหม
บ่ได้เราบ่เดี๋ยว
ข่อยเลี้ยงโฮมนี่แหมไปคือเขากับคนเนี่ย โอ้โฮมกับคน
พอดีเลย
บ่โฮมกับคนแม่นบ่วิดกัน
มันบ่วิดกันโฮมมันน้อยหนูบ่ได้ผู้ใหญ่เด้โฮมมันน้อย
ง่าเนี่ยมันเนาะ
ตอนนี้กำลังวัดมาเด้อพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์เธอคือทนความร้อนแท้
ซ้ำนี้
เขาแขนเหรียญย่ามไปเนี่ยกล้วยเต้น
ฉันน่ะไปฉันมีหมวกด้วยฉันหมวกโทรศัพท์
โอ้
ที่จะดับ
โอ้ บ่ บ่ได้โทรศัพท์นุช เออนั่นล่ะเออห่วงเพิ่นห่วงโทรศัพท์บ่ได้ห่วงนุช นี่อันนี้ก็กำลังวัดนะครับ จากที่บ้านของบอด สิวัดไปพุ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นสิวัด ตอนนี้ก็ กำลังวัดนะครับกำลังวัด ที่ จากขอบฝุ่นมาขอบผีนะครับ แล้วก็ <coughs> เออยังสิสมกันเนี่ย สมกันเนี่ย
มันต้องไฟเดียวไฟหนึ่ง โอ้ เขามาเรียนทางอะไรตัว
ก็ตอนนี้ก็ วัดจากฟังบ้านมาฟังอัน หมองขอบหลักกลางกันเนาะครับเนาะอันนี้บ้านก็สิวัดจากฝุ่นมาพีเนาะครับเนาะก็มาจดอยู่หมองเสานี่น่าจะ หยุดอยู่หมองเสานี่แหละครับพี่น้องเสาที่เขาฝังที่แรกครับ น่าจะเอาตามนั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเสานี่มันก็ เนี่ยเสานี่พี่น้องคิดว่า
อันใดจ้า
ฟังมันเห็นเท่าไหร่
ฟังน้ำผมดึงมาประมาณ60เมตรจ้า ฟังผมดึงมาประมาณ60เมตร ดึงตามที่เจ้าชี้เด้อ ฟังนี่ก็ดึงมา44เมตรกว่า จ้ะ อันนี้ก็ระยะใกล้เคียงกับสมัยที่เฮาเฮ็ดนส3อยู่ สมัยที่เฮาวัดนส3มันถึงระยะนี้อย่างเดียว
ตรงเป๊ะคือหลัง
อันนี้มันตรงไหมบ่ได้ตรงเป๊ะมันใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงบวกลบ3
สี่เมตรครึ่ง
ของเจ้ามันบ่ถึง60ค่ะของเก่า
ของเก่ามันเท่าไหร่ครับ
ของเก่ามันจะตกเบิ่งหลักเก่านำ
นั่น
ยังไม่ได้จบมัน
จบอยู่ค่ะแล้ว
จบอยู่
เอาซ้ำนี่ละ
เอา
แล้วก็เฮาคุยกัน
คือ
มันเกินมาเลย
คือเดี๋ยวนี้มันสิเปลี่ยนแบบว่าขั้นตอนสุดท้ายสิตกลงกันอย่างเป็นทางการเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ คือบอกง่ายๆถ้าว่าฝุ่นมันก็กวมผีถ้าว่าผีมันก็กวมผีไหมค่ะมันต้องให้สองฝ่ายคุยกัน
มันต้องเครื่องได้ผู้หารผู้ละเครื่องแล้ว
กันคุยกันถือว่านี่ก็จังออกเป็นทางการประมาณนั้น
เอาให้มันแล้ว นี่ละฮอดนี่ละ
เบิ่งขนาดทาง
มันเอาไว้หน้าทางแล้วพี่ผมว่าหางหาทางเอา
จ้า
ทั้ง
เออนั่น
เฮ้ยต้มน้อยขุดไว้เล็กมันไว้กว้างอยู่ ครับผมเอาเบิ่งอยู่ บ่ได้นะ
มองอ่านแห้งๆได้ไหม
916
โอ้อ่านเอาแต่จาก วันน้ำกัน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฮอด น่าจะเอาหม้องเก่าแล้วครับหม้องที่ฝังหลักที่แรกก็จั่งใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่ติดตามนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ